วัสดีครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องปริ้นบาร์โค้ดนะครับ ยี่ห้อ Sbarco รุ่น T4+ นะครับ เป็นการใช้งานรูปแบบเชื่อมต่อกับเครื่องชั่งนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องชั่งแบบคำนวณละเป็นเครื่องชั่งแบบนับชิ้นงานนะครับ โอเค ก็หลักการการใช้งานนะครับ เครื่องจะทำการอัดแบบฟอร์มไว้ในเครื่องนะครับ ตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ก็คือแบบฟอร์มในจะมีมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีชื่อสินค้านะครับ มีน้ำหนักสินค้า มีน้ำหนักต่อชิ้นนะครับ แล้วก็จำนวนสินค้านะครับ หน้าตา อันนี้หน้าตาเราสามารถดีไซน์ได้นะครับ ว่าต้องการในลักษณะแบบไหนนะครับ โอเค อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ โอเค เปิดเครื่องมานะครับ เครื่องจะมีเมนูนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เลือกได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อสำหรับตัวเครื่องชั่งนะครับ จะเรียกว่าพอร์ต serial นะครับ RS22 นะครับ โอเค ก็เราทำการเปิดใช้งานครับ กดเมนูเครื่องหนึ่งครั้งครับ กดปุ่ม cancel เลือกไปหาแบบฟอร์มที่เราจะนำมาใช้นะครับ โอเค เรียกใช้ฟอร์ม อันนี้ฟอร์มผมอัดไว้ใน ROM เครื่องนะครับ ฟอร์มที่จะใช้ชื่อว่านับชิ้นงานนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ โอเค เครื่องจะบอกให้ทำการพร้อมชั่งสินค้านะครับ อันนี้ตัวเครื่องชั่งนะครับ จะมีหน่วยของตัวน้ำหนักนะครับ น้ำหนักต่อชิ้นนะครับ แล้วก็จำนวนเขานะที่เขานับได้นะครับ โอเค ผมวางสินค้าชั่งนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ 429 โอเค ก็ที่เราติดตั้งนะครับ ก็ต้องค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับ อันนี้มีลมอาจจะน้ำหนักเคลื่อนบ้างนะครับ ให้เราทำการใส่จำนวนชิ้นงานนะครับ ว่ากี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผมใส่ไป 5 นะครับ กด sample นะครับ โอเค พอได้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยครับ เราสามารถกดปริ้นได้ทันทีเลยครับ โอเค อันนี้ผมปริ้นซ้ำนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สามารถฉีกได้เลย ก็อันนี้มันก็จะมีลอกเป็นกาวนะครับ สามารถลอกแปะสินค้าที่เราวางชั่งนะครับจะเห็นว่านะครับ มันออกมาเป็นน้ำหนักแบบนี้นะครับ unit weight นะครับ แล้วก็จำนวนชิ้นงานว่ากี่ชิ้นนะครับ ตามหน้าจอที่มันขึ้นโชว์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็แบบฟอร์มนะครับ สามารถตั้งค่าได้หลายรูปแบบนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ 02-530-1613 ขอบคุณครับ